ขึ้นเป็น moisture หรือขึ้นเป็นน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อันนี้คืออย่างเงี้ย มันจะเวลาเราปาดไปที่ผิวเราอะมันจะเรียบเนียนแนบไปกับผิว แต่ถ้าเนื้อรองพื้นของเรามันยังแห้งอยู่นะทุกคน ถ้ามันยังแห้งอยู่ปาดไปอะมันจะแบบไม่เรียบไปกับผิว มันจะดูแห้งแล้วดูติดอยู่บนผิว นึกออกไหม เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการใช้ก็มันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะ ฉะนั้นใครที่ซื้อไปใหม่ขอให้ warm ตัวเนื้อรองพื้นซะก่อนนะคะ ให้เขาแบบขึ้นเป็นน้ำมันแล้วค่อยปาดไปที่ผิว เวลาลงรองพื้นเสร็จแล้วใช้แป้งฝุ่นตัวนี้เซตไปที่ผิวก่อนแล้วค่อยดูว่ามันเทียบกับสีผิวแล้วมันพอดีกันไหม ถ้ามันเหลื่อมล้ำกันนิดนึง สามารถที่จะใช้แป้งพับแบบนี้ ลง blend ได้ แต่ว่าต้องลงหลังแป้งฝุ่นนะ เพราะแป้งพวกนี้มันมีตัวรองพื้นผสมอยู่ ถ้าเราเอาไปปิดทันทีนะคะ ถ้าเราไปปิดทันทีหลังจากที่ลงรองพื้น stick เนี่ย มันจะหลุดง่ายและเป็นคราบ ให้เราลงรองพื้นอันนี้ให้เสร็จก่อน เสร็จปุ๊บนะคะ ให้ลงแป้งฝุ่นนะ ถ้ามันไม่ผิวไม่สม่ำเสมอสีมันผิดเพี้ยนนิดหน่อย ให้เราใช้แป้งพับที่ใช้กับผิวหน้านะคะ เกลี่ยทับไปเลย เกลี่ยเกลี่ยเบาๆนะ เกลี่ยแล้วกดให้มันกลืนไปกับผิวตัวเรา แค่นั้นเองนะคะ เทคนิควิธีใช้ไม่ได้มีอะไรมาก พออิ๋วบอกน้องคนนั้นไปเท่านี้แหละ น้องเขาไปปรับเชื่อไหมว่าออกมาคือเนียนมาก